สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมกับหลังเกมที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับ ManchesterUnited นะฮะบุกไปแพ้นิวคาสเซิลนะครับผม0-2นะครับเรียกว่าไม่มีอารมณ์ที่จะมาอัดคลิปเลยด้วยซ้ำนะครับผมแต่ การทำงานนะครับผมหรือว่าการทำ channel เนี่ยเราจะต้องมีสปิริตนะครับผมในการทำโอเคมันก็ที่ 2 ประตูชัยของนิวคาสเซิลนะครับผมก็ได้จากโจวิลล็อกนะครับในนาทีที่ 65 นะครับผมก็ก่อนหน้านั้นฮะมันเป็นการเล่นคุกคิกหน้าบ้านนะครับผมของ ManchesterUnited ซึ่งเป็นการเคลียร์ไม่ขาดและสุดท้ายเนี่ยบรูโน่นะครับผมจะเตะสกัดแล้วมันเตะสกัดแบบปลิ้นๆมาเข้าทางอิซักนะครับผมเอาบอลลงแล้วจ่ายต่อมานะครับผมให้กับเมอร์ฟี่นะครับผมเปิดแล้วก็แม็กซิแมงเนี่ยมงตั้งให้กับโจวิลล็อกนะครับผมมงเข้าไปขึ้นนำ1-0นะฮะตอนนั้นผมยังคิดนะครับผมว่าแมนยูเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสกลับมาตีเสมอได้นะครับผมเพราะว่ากึ๋นของอิริกเทนฮากเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับผมในการแก้เกมนะแต่ว่านิวคาสเซิลนะครับผมเล่นเกมกันได้อย่างเป็นระบบระเบียบมากนะครับผมในการวางแผนของเอ็ดดี้ฮาวจนมาได้ ประตูที่2นะครับในนาทีที่ 88 นะครับผมจากการเปิดของ คีเรนทิปเปียนะฮะเปิดให้คาลัมวิลสันนะครับผมมงเข้าไปนะฮะก็เป็นการปิดประตูนะครับผมสำหรับ ManchesterUnited ซึ่งตอนนั้นนะฮะกองหลังอาชีพมีแค่ลินเดเลิฟคนเดียวนะฮะซึ่งไปอยู่ในตำแหน่งที่เสียเหลี่ยมนะครับผมของคาลัมวิลสันนะฮะทำให้คาลัมวิลสันเนี่ยมงประตูไปแบบง่ายๆนะครับผมในประตูที่2นะครับผมโอเคครับผมเรามาดูกันที่ match stat ในเกมกันบ้างนะครับผมเปอร์เซ็นต์การครองบอลนิวคาสเซิลครองบอลไปน้อยกว่าแมนยูก็จริงนะ 46.5 ต่อ 53.5 นะครับผมแต่ว่า เรื่องการรุกเนี่ยโอ้โหการ โอกาสจบสกอร์โอกาสยิงประตูเนี่ยข่มแมนยูเห็นเห็นเลยนะครับผมก็มีโอกาสยิงทั้งหมด 22 ครั้งนะฮะ ตรงกรอบ 6 ครั้งเป็น 2 ประตูนะครับผมส่วนแมนยูนะฮะโอกาสยิงแค่ 6 ครั้งนะครับผมทั้งเกมนะฮะโอ้โห แล้วก็ยิงตรงกรอบเพียงแค่ 1 ครั้งนะฮะจากลูกยิงของอันโตนี่นั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่มีพิษสงอะไรที่จะทำให้นิกโป๊ปออกแรงเลยนะครับผมการสัมผัสบอลนะครับผมนิวคาสเซิล542แมนยู584นะครับส่งบอลนิวคาสเซิล344แมนยู404 ครั้งนะครับผมคือสถิติพวกนี้มันหลอกลวงนะครับผมคือมันหลอกตาคนดูนะครับถึงแม้สถิติการส่งบอลหรือว่าการสัมผัสบอลจะคมเนี่ยแต่รูปเกมนะครับผมโอ้โหเป็นรองนิวคาสเซิลค่อนข้างมากเลยนะฮะแท็กเคิลนะครับผมนิวคาสเซิล24แมนยู17เคลียร์นิวคาสเซิล7แมนยู21นะครับผมเตะมุมนิวคาสเซิล7ครั้งแมนยู4ครั้งนะฮะออฟไซด์นิวคาสเซิล1แมนยู0ส่วนฟาวนิวคาสเซิล8แมนยู12นะครับแล้วก็ Man of the Match นะครับผม ในเกมนี้นะฮะได้แก่คีแรนทิปเปียนะครับผมถ้าไม่ใช่ทิปเปียเนี่ยก็ยังมีคนอื่นนะครับผมที่เล่นค่อนข้างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นโจวิลล็อกหรือว่าสเวนบอตแมนนะครับผมซึ่งทิปเปียเนี่ยผมว่าสมเหตุสมผลแล้วเพราะว่าทั้งเกมนะครับผมมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยเหมือนกับหายตัวไปเลยนะครับผมไม่แทบจะไม่ได้แสดงฤทธิ์เดชหรือว่าพิษสงอะไรที่เคยทำในก่อนหน้านี้เลยนะครับผมสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดก็เป็นคีแรนทิปเปียนะฮะเก็บใส่ในกระเป๋ากางเกงหมดเลยนะครับผมก็สมควรที่ได้ Man of the Match นะครับผมสำหรับคีแรนทิปเปียแล้วก็ผลสกอร์นี้นะครับผมทำให้นิวคาสเซิลนะฮะ แซงทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นไปอยู่อันดับ3ของตารางคะแนนนะฮะถึงแม้จะมีคะแนนเท่ากันนะฮะแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียห่างกันถึง18ลูกนะครับผมแมนยูบวก4นิวคาสเซิลบวก22นะครับผมฟอร์มช่วงหลังนี่ไม่ค่อยดีนะฮะในลีกสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ถ้าพรุ่งนี้นะครับผมท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะ สามารถเก็บแต้มนะครับผม ได้อย่างน้อย1แต้มเนี่ยก็จะถีบแมนยูนะครับผมลงไปอยู่ในอันดับ5นะครับแต่ว่าสเปอร์จะแข่งมากกว่าแมนยู2เกมนั่นเองต่อมานะครับผมเรามาดูกันที่สถิติหลังเกมกันบ้างนะครับผมสถิติอันสุดแสนจะย่ำแย่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองสถิติ แรกนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเก็บได้12แต้มนะครับผมจาก9นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับผมแล้วก็ยิงประตูไม่ได้เลยนะครับผมใน3เกมล่าสุดนะที่เจอกับลิเวอร์พูลเซาท์แฮมป์ตันและก็นิวคาสเซิลเมื่อคืนนะครับผมแล้วก็ยิงประตูกันไม่ได้ติดต่อกัน3นัดเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับผมนับตั้งแต่เดือนกุมภาในปี 2020 นะครับผมตอนนั้นก็เป็นยุคของโอเล่กุนนาโซชานั่นเองนะครับผมต่อมานะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมแพ้4จาก8เกมในลีกนะครับผมที่ไม่มีคาเซมิโร่คอยบัญชาเกมในกองกลางนะครับผมถ้าเทียบกับตอนมีคาเซมิโร่นะครับผมแมนยูเนี่ยแพ้ไปแค่3นัดนะครับจากการลงเล่น19นัดนะครับผมซึ่งถ้าใครว่าคาเซมิโร่ไม่สำคัญกับ แมนยูเนี่ยโอ้โหกูอยากจะเถียงจนแบบสุดใจขาดดิ้นนะครับผมนี่เป็นสถิติที่บ่งบอกนะครับว่าคาเซมิโร่หรือว่าพี่เกษมของเราเนี่ย มีความสำคัญอย่างมากนะฮะกับเกมแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองเรามาดูบทสัมภาษณ์นะครับผมของอีริกเทนฮากกันบ้างนะครับผมหลังจบเกมนะฮะเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าผมประหลาดใจมากที่ความทุ่มเทและก็ความมุ่งมั่นของนักเตะเราในวันนี้เนี่ย สู้ของนิวคาสเซิลไม่ได้เลยนะครับผมก็ดูจาก การเล่นนะครับผมทุกอย่างมันดูแบบหมด passion นะครับผมสำหรับผมเหมือนมันหมด passion ในเกมฟุตบอลไปดื้อๆนะครับเหมือนมันช็อตไปดื้อๆเลยนะครับในเกมนี้การ สร้างสรรค์โอกาสนะฮะทุกอย่างมันดูแบบตื้อๆตันๆนะฮะความคิดสร้างสรรค์ไม่มีเลยนะครับในเกมนี้แล้วก็เทนฮากยังบอกอีกนะฮะว่าผมไม่อยากจะพูดเลยแต่นิวคาสเซิลทำได้ดีกว่าเรามากในวันนี้นิวคาสเซิลเนี่ยสามารถนำบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษของเราเนี่ยมันง่ายเกินไปทีมของเราเนี่ยบล็อกการยิงของนิวคาสเซิลได้ดีแต่ว่าเราต้องทำให้มันดีกว่านี้ขึ้นอีกก็เป็นเรื่องที่จริงนะฮะก็โอกาสยิงนิวคาสเซิลถึง20กว่าครั้งนะครับเกมหน้าที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเทนฮากต้องแก้เกมอย่างหนักเลยนะครับผมอาจจะต้องใช้คู่แม็กเฟสหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่สามารถทราบได้นะครับผมหรือว่าอาจจะเอาลินเดเลฟไหมขึ้นมาเล่นกองกลางตัวรับนะครับเหมือนที่เคยลงเล่นนะครับผมแล้วเทนฮากยังบอกนะฮะว่าหลังจากที่เราพาบอลไปในกรอบเขตโทษของนิวคาสเซิลเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ไม่สามารถสร้างสรรค์โอกาสอะไรได้เลยนะครับผมก็เป็นเรื่องจริงนะฮะไม่งั้นโอกาสมึงจะมีแค่6ครั้งเลยครับในนัดนี้พูดแล้วหัวร้อนนะฮะแต่เทนฮากนะครับผมพูดถึงเรื่องฟอร์มตกนะฮะนักข่าวก็เสือกไปถามนะครับผมว่าฟอร์มตกหรือเปล่าเทนฮากก็ตอบไปว่าเป็นเรื่องปกติในฤดูกาลนี้ที่คุณอาจจะต้องพบกับความพ่ายแพ้บ้าง แต่คุณต้องจัดการกับมันให้ได้ผมไม่กังวลเรื่องนั้นและผมยังคงเชื่อมั่นในทีมของผมผมก็อยากจะเชื่อมั่นในทีมเทนฮากนะฮะแต่ว่าดูนักเตะในวันนี้เนี่ยเหมือนมันหมด passion ไปดื้อๆนะครับเทนฮากยังบอกนะครับผมว่าเกมรุกของเราเนี่ยยังดีไม่พอสำหรับการจบสกอร์ ผมไม่ได้โฟกัสไปที่คนคนเดียวแต่ว่ามันเป็นความผิดของพวกเราทั้งหมดนะครับก็เป็นความผิดของทุกคนในทีมนั่นเองนะฮะ และเทนฮากนะครับผมก็พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนตัวสำรองนะครับผมบอกว่าการที่ผมเปลี่ยนตัวสำรองเนี่ยเพื่อเป็นการให้พลังงานแก่ทีมและในสุดท้ายเราก็แพ้ดังนั้นเราจึงตัดสินใจใช้3แผงหลัง และเสริมผู้เล่นในแดนหน้านะครับผมก็นั่นแหละเป็นการเอาลิซันโดมาร์ติเนสกับราฟาเอลวารานไปพักนะฮะแล้วก็ใช้กองหลังเพียงแค่ ลูคชอลินเดเลฟแล้วก็ดาโลนะครับผมแต่สุดท้ายก็ยังคงเสียอีก1ประตูอยู่ดีนะครับโอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นสถิติหลังเกมนะครับผมแล้วก็การสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับผมแล้วก็การ บ่นของผมเองนะครับผมเกมที่แมนยูนะฮะบุกไปแพ้นิวคาสเซิลนะครับผมอย่างแบบ ไม่มีรูปนะครับผมสู้ไม่ได้ห่วยแตกใช้คำว่าห่วยแตกนะฮะนึกแล้วแบบเซ็งนะครับผมโอเคนะฮะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไปด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ